สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการอัปเดตข่าวสารในวงการ Power Ranger นะครับ แล้วเมื่อวานนะฮะ ทาง Hasbro เนี่ยมีงาน Hasbro Pulse Fansteam Power Ranger thirty Year Anniversary นะครับผมทางเราเนี่ยก็จะมารวมอัปเดตข่าวสาร ให้เพื่อนๆฟังกันโดยรวดเร็วฉับไวนะฮะ โดยลายแรกที่มาโชว์เนี่ยก็คือ Lightning Collection นะครับผมนั่นก็คือ ตัวของด็อกเตอร์ทอมมี่โอลิเวอร์หรือว่าที่รู้จักกันดีในฐานะของอ่า Dino Thunder Black Ranger นั่นเองนะครับผมโดยขบวนการนี้เนี่ย ตัวทอมมี่เนี่ยเป็น Power Ranger คนสุดท้ายที่ออกมานะครับก่อนหน้านี้ออกมาแล้ว สี่ ตัว แล้วก็ทอมมี่เนี่ยก็ออกมาเป็นการครบลายนี้พอดีนะครับ ในนั้นก็มีหัวของทอมมี่โอลิเวอร์ด้วยนะฮะซึ่งเป็นหัวเวอร์ชันที่เขาเป็นอาจารย์ เป็นด็อกเตอร์ที่สอนที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งส่วนตัวชอบมากก็ต้องจัดอยู่แล้วนะฮะทำให้ครบๆไป จะได้ร่างของทอมมี่โอลิเวอร์เกือบครบแล้วก็จะเหลือตัวของเทอร์โบเรนเจอร์อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ออกมานะครับ ตัวที่สองนะฮะนอกจากตัวของ ทอมมี่โอลิเวอร์ที่ออกมาแล้วเนี่ย ตัวร้ายประจำอ่า Dino Thunder เนี่ยก็ออกมาด้วยนะฮะกับ อ่า Dino Thunder มาสกอตนะฮะเป็นหัวหน้าผู้ร้ายของ ขบวนการ เป็นศัตรูหลักของขบวนการใน Dino Thunder นี้นะครับ ซึ่ง ตัวของ Power Ranger Lightning Collection เนี่ยตัวร้ายเนี่ยออกมาน้อยกว่าพวก Power Ranger เยอะเลยนะฮะอยู่รวมๆกันน่าจะประมาณ สิบ ถึง สิบ ตัวไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณประมาณนั้นนะฮะโดยที่ส่วนมากก็จะออกมาเป็นลูกสมุนเป็นหลักของ Mighty Morphin เป็นหลักนะฮะ น้อยที่จะได้เห็นเป็นระดับขบวนการอื่นนะ ถ้าที่จำได้ก็เหมือนจะมีอยู่แค่ขบวนการเดียวก็คือ ของอีสเปซมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีนะฮะสำหรับคนเก็บนะ เพราะว่าเราจะสามารถเก็บตัวร้ายของขบวนการอื่นๆได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ ไอ หัวหน้าของ Mighty Morphin Power Ranger อย่าง Lord Zedd หรือ Rita อย่างเดียว ตัวอื่นก็ยังมีด้วยนะครับ ตัวที่สามนะฮะก็มาเป็น Lost Galaxy อีกแล้วนะครับผมซึ่งก่อนอันนี้เนี่ยออกมาแล้วทั้งหมดน่าจะ สี่ ตัวนะฮะตัวไอ้สามตัวตัวนี้เป็นตัวที่ สี่ นะฮะกับ อ่า Lost Galaxy Pink Ranger คนที่ หนึ่ง นะฮะ Candid นั่นเองนะครับผม ซึ่ง มาพร้อมกับหัวแล้วก็มีแว่นตา ซึ่งสามารถถอดออกเปลี่ยนเข้าได้นะฮะก็เป็นลูกเล่นใหม่ของทาง Hasbro นะครับผมแต่ว่าเล่นแล้วก็ต้องระวังนะฮะไม่ให้มันหายเพราะว่าชิ้นมันเล็กนิดเดียวแล้วมันสิที่มันจะหักได้ นะครับ ตัวที่ สี่ นะฮะต่อมากับตัวของ อ่านักแสดงจาก Power Ranger Dino Fury หรือว่ารับบทเป็นโอลี่นะฮะในเรื่อง ก็จะมา present ของเล่นของตัวเองนะฮะก็คือตัวของ Power Ranger Dino Fury Blue Ranger นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ออกมา สาม ตัวแล้วนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดก็จะมีเซโตะ มีอีซี่ แล้วก็จะมีโอลี่มาอีกตัว ก็ต้องรออีก สาม ตัวเป็นของเอมิลี่ จาเวียส แล้วก็ไอออนนั่นเองนะฮะ ก็จะครบขบวนการนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เร่งในการออก action figure ของขบวนการที่ออกไปก่อนหน้านี้ ตามมาให้ครบขบวนการได้นะครับ อันที่สี่นะฮะ อันสุดท้ายของ Line Lightning Collection ในช่วงนี้เนี่ยก็คือตัวของ Tenga Warrior จาก Mighty Morphin Power Rangers Season สาม แล้วก็ใน Alien Ranger นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมาในสีใหม่นะครับผม ตัวก่อนนั้นเนี่ยออกแพ็คเดี่ยวอีกสีหนึ่ง อันนั้นไม่รู้ว่าเป็นเวอร์ชั่นของหนัง Power Ranger The Movie หรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปดูย้อนอีกทีนะฮะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสีนะฮะ แล้วก็มีหัวแบบอ้าปากปิดปากได้ คนไหนสนใจสร้างเป็นกองทัพไว้ทำฉากเนี่ยก็ก็ควรจะจัดแพ็คนี้ไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าการได้ movement ต่างๆของของตัวละครมาเล่นเนี่ย เขาไม่ได้แถมหัวมาเนาะ เพราะฉะนั้นเราอยากได้ให้ movement ใหม่ๆ ก็ต้องก็ต้องซื้อพวกนี้นะฮะ ซึ่ง Hasbro ถนัดอยู่แล้วในการย้อมนิดหน่อยแล้วก็ขายออกมานะครับ รายการต่อไปนะฮะ เป็นช่วงโชว์สินค้าที่เคยออกไปแล้วนั่นก็คือ Zord Accession Project นะครับผม มีการโชว์นะฮะตัวของหุ่น Astro Megazord นะครับผม มีการแปลงร่างโชว์แล้วก็มีการเทียบไซส์ให้ดูระหว่างตัวของอ่า Megazord ของอ่า Dino Ranger นะฮะเทียบกับไซส์ของ Astro Megazord เนี่ยซึ่งมันต่างกันอีกแล้วนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนทำลายอันเนี้ยเขาคิดยังไงในการทำแต่ละลายออกมา เพราะว่าหุ่นมันขนาด คือในเรื่องอะมันอาจจะต่างกันก็จริง แต่เวลามันไปยืนรวมๆกันมันไม่ค่อยได้ต่างกันขนาดนั้นนะฮะ พอมันต่างกันเยอะๆเงี้ยเอาไปยืนด้วยกันมันมันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ซึ่งตอนแรกผมจะซื้อ แต่พอเห็นแบบเนี้ย เริ่มลังเลนะครับคือมันสวยไหมมันสวยมันขยับได้ได้เยอะไหมมันได้ แต่ว่ามันไม่เท่ากัน ผมก็เลยรู้สึกแปลกๆ ก็เดี๋ยวมารอดูของเฟรมทอยแล้วกันฮะว่าเฟรมทอยเนี่ยจะออกขบวนการอื่นมาแล้วไซส์มันพอๆกันไหม ถ้าเฟรมทอยออกมาแล้วไซส์พอๆกันได้เนี่ยผมอาจจะไปเก็บเป็นเฟรมทอยแทนของ Hasbro แทนนะฮะ ช่วงต่อมานะเป็นการสัมภาษณ์ของคนที่ดูแลโปรเจกต์อ่า Band Create ของ Mighty Morphin Power Rangers thirty Year Anniversary นะครับ ช่วงนี้นะมีการโชว์สินค้านะฮะ ก่อนจะโชว์สินค้าเนี่ยเขามีการโชว์ artwork นะฮะ ของ สามสิบ ปี Anniversary เนี่ย เป็น artwork สวยมากของ Mighty Morphin Power Ranger ทั้ง หก คนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีพวกเหมือนแบนเนอร์พร้อมกับหน้ากากโชว์จากศิลปินทีมเดียวกันนะฮะ ซึ่งสวยงามมากเป็นหน้ากากของพวก Mighty Morphin Power Ranger ทั้ง หก แล้วก็มีสายฟ้าอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีพวกโลโก้ thirty Year Anniversary นะครับ สวยมาก ก่อนหลังจากนั้นนะฮะเขาก็จะมีการโชว์สินค้าที่มันมีข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ ก็คือ Mighty Morphin Blue Ranger Remaster แล้วรอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Mighty Morphin Yellow Ranger Remaster เช่นกันนะฮะ โดยทั้งสองอันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนหัวนะครับผมทำให้หัวมัน ใหม่นะฮะการที่เราจะเสียตังค์ซื้อเนี่ยเราก็ต้องเสียอีกรอบหนึ่งถ้าใครบอกว่าไม่เป็นไรเราไม่อยากได้โมเดล ใหม่มันแค่ขยับขาได้ดีขึ้นขยับแขนได้ดีขึ้น body สมส่วนมากยิ่งขึ้นไม่รู้ว่าขาจะพัฒนาขึ้นด้วยไหมนะฮะแต่ว่า มันมีหัวไงมันมีหัวแล้วก็มี Morpher นะฮะ แล้วบิลลี่เนี่ยมีแว่นตาแบบถอดเข้าถอดออกได้เหมือนตัวแคนดิดด้วยนะเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ได้เก็บลายนี้นะฮะหรือว่าใครที่ คิดว่ามีไปแล้วเนี่ย ลายนี้ก็จะมีอีกลายหนึ่งที่น่าจัดอยู่ดีนะครับผมซึ่งผมจัดมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะไอ้ Morpher Morpher มันสวยมากมันเป็น Morpher แบบกลางแล้วก็แปลงร่างแล้ว อย่างของในคลิปเนี่ยก็จะมีการเอาตัวของบิลลี่มาโชว์พร้อมกับ Morpher ที่แบบ ไตรเซราทอป โคตรเท่เท่มากเลยนะฮะก็ ชอบแล้วก็เสียตังค์แน่นอนนะครับ ต่อมานะฮะก็มีการสัมภาษณ์ ผู้เขียนบทจากตอนพิเศษของ Mighty Morphin Power Ranger thirtieth Anniversary โดยในตอนนั้นมีชื่อว่า One and Away นะฮะซึ่ง คำว่า One and Away เนี่ยมันมาจากประโยคว่า Once a Ranger Away a Ranger นะฮะซึ่งเป็นประโยคที่ Power Ranger เนี่ยเขาส่งต่อกันมา เป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะฮะใช้กันบ่อยๆ อารมณ์เดียวกับไอ้ One Ranger Ranger Forever feel เดียวกันนะครับ โดยจากการสัมภาษณ์เนี่ยก็มีการ โชว์โลโก้ใหม่ของ Mighty Morphin Power Ranger ให้ดูด้วยนะฮะ แล้ว ก็มีการบอกนะฮะว่าในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นนักแสดง Power Ranger หลายคนเลยเนาะ แล้วคนที่จะมาพากย์เสียงของ Alpha เนี่ยก็ยังจะเป็น นักแสดงคนเดิมที่เคยพากย์เสียงเอาไว้ เมื่ออตอนปีหนึ่งแล้วก็สามนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย ยังมีเสียงของลิต้าลิพาซ่าโผล่มาด้วยนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเสียงหรือว่า cast จะกลับมาอยู่ในเรื่องด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่า เขาเดากันว่าจะมี Lord Zedd ใช่ไหม ใน ไอ้ Cosmic Fury อ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่า ลิต้าเนี่ยที่กลับมาในเวอร์ชันเนี่ยจะเป็นคนดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงฟินอะไรนะเป็นเสียงเก่าๆเรื่องราวในอดีตหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเรื่องราวในปัจจุบันที่มีลิต้ามานะเพราะว่าในเรื่องที่มันมีคลิปออกมาเนี่ยเขามีตัวอย่างปล่อยออกมาด้วยนะเป็นการต่อสู้กับพวก Putty Patrol นะฮะซึ่ง Putty Patrol เนี่ย ไม่ได้สวมเกราะตัว C นะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่า พวก Putty พวกนี้โผล่มาได้ยังไงถ้าไม่ใช่ลิต้าเสกนะฮะเพราะว่าพวกสมุนพวกนี้เป็นสมุนประจำตัวของลิต้าเขานะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะว่าในเรื่องจะมีลิต้าหรือเปล่านะฮะโดยคนที่สนใจจะดูไอ ตอนพิเศษของ Power Ranger เนี่ยนะฮะจะมีการฉายทาง Netflix นะครับผมในวันที่ สิบเก้า เมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้นั่นเองนะครับเรียกว่า ไม่ถึง สาม สาม เดือนเราก็จะได้ดูตอนพิเศษนี้แล้วนะครับก็จะมารอลุ้นนะฮะว่า Netflix ไทยเราจะได้ดูหรือเปล่าถ้าใครรู้จัก Netflix ก็ช่วยไปกราบที่ตักคนดูแลให้เอาเข้ามาให้มันทันกับคนอื่นเขาด้วยนะฮะเราไม่อยากไปดูช่องทางธรรมชาตินี่นะครับ นอกจากนี้นะฮะยังมีการสัมภาษณ์คุณซิมอนเบนเนตนะฮะโดยมีการ โชว์เป็นรูปใหม่ของพวกอ่า Cosmic Fury คนที่ยังไม่ได้ลงรูปให้ดูนะฮะอย่าง Cosmic Fury Black Ranger Cosmic Fury Silver Ranger แล้วก็ Cosmic Fury Red Ranger นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยเราจะรู้นะฮะว่า เอ๊ะทำไมสีแดงกลายเป็นผู้หญิง ก็จะดูแปลกๆนะ อาวุธก็ใหม่ด้วยนะครับ แล้วพอรูปรวมเนี่ยยังเห็นชัดเลยว่ามีผู้หญิงสองคนในทีมก็เป็นเขียวกับแดง ใช่แล้วฮะ มีการเปลี่ยนสีของ Power Ranger นะครับผมถ้าเกิดใครดูอ่า Power Ranger Dino Fury ซีซั่นสองตอนจบไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นกันนะฮะว่าเซโตะเนี่ยเขาได้รับพลังใหม่กลับมา ได้รับร่างใหม่เป็นร่างสีขาวกลับมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในเรื่องเนี่ย จะมีอะไรพิเศษไปมากกว่านั้นหรือเปล่านะฮะทำให้พลังของเขามีการเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะตัวของเซโตะเองเนี่ย แต่กลายเป็นทีมในเรื่องเนี่ยเปลี่ยนทุกคนด้วย พร้อมกับได้รับรูปลักษณ์ใหม่ กลายเป็น Cosmic Fury พร้อมกับ อุปกรณ์แปลงร่างอันใหม่นะฮะ ซึ่ง หลังจากที่เซโตะเนี่ยเป็นสีเงินไปแล้วเนี่ย มาพร้อมกับผ้าคลุมเนาะ ตัวของเอมิลี่เนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งกลายมาเป็นสีแดงแทนนะ เพราะว่าใน Power Ranger เนี่ยเรามีสีอะไรก็ได้ แต่ไม่มีสีแดงไม่ได้นะ เป็นเป็นสัญลักษณ์หลักประจำตัวของ ทีม Power Ranger หรือ Super Sentai เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วนั่นนะฮะก็เป็นข่าวสารทั้งหมด ของทาง งาน Hasbro Pulse Fansteam Power Ranger thirty Year Anniversary นะครับว่ามีข่าวสารอัปเดตอะไรใหม่เนี่ยทางเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะฮะ ถ้าเกิดชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ